ทิศ ตะวันออกเฉียงใต้นะครับ บนทักษิณวัตรนะครับไม้กันเกลานะครับ ก็ ไม้กันเกลาก็เป็นไม้ มงคลนะครับป้องกันคุ้มภัยอันตรายต่างๆนะครับ จากภูตผีปีศาจนะครับ แล้วก็ ไปที่ทิศใต้นะครับวนมาที่ทิศใต้ไม้พยุงนะครับทิศทักษิณ ไม้พยุงก็ เรื่องของการพยุงช่วยเหลือและส่งเสริม ช่วยพยุงฐานะให้มั่นคงนะครับ แล้วก็ไป ที่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับไม้ทองหลางหรือว่าทิศหรดี ไม้ทองหลางก็เป็นไม้มงคลนะครับที่มีความหมายในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะครับจะทำการ ได้จะทำก็มีแต่ความอุดมสมบูรณ์นะครับแก้วแหวนเงินทอง จะไหลมาเทมาไม่ขาดสายนะครับนี่คือทิศหรดีนะครับไม้ทองหลาง ว่าทิศ หรดีเสร็จแล้วก็เวียนไปที่ทิศ ประจิมนะครับทิศตะวันตกเรียกว่าไม้ชัยพฤกษ์นะครับ ไม้ชัยพฤกษ์นั้นก็เป็นไม้มงคล ที่มีความหมายในเรื่องของชัยชนะ จะได้รับชัยชนะนะครับแก่ผู้มุ่งร้ายหมายขวัญศัตรูหมู่มาร ผู้อาฆาตต่างๆนะครับผู้ไม่ประสงค์ดีก็ไม่อาจทำร้ายทำอันตรายได้นะครับนี่คือไม้มงคลที่ตอกในทิศตะวันตกทิศประจิมนะครับ แล้วก็ เมื่อตอกไม้มงคล ทิศประจิมเสร็จแล้วก็ไปทิศพายัพนะครับ ทิศพายัพก็คือทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ เป็นไม้ราชพฤกษ์นะครับ ไม้ราชพฤกษ์นั้นก็เป็นไม้มงคล ที่มีความหมายในเรื่องของการค้ำคูณจะมีคนคอยสนับสนุนเมตตา ให้มีที่พึ่งอาศัยมีอำนาจราชศักดิ์นะครับใน ไม้มงคลเรียกว่าไม้ราชพฤกษ์นะครับทิศพายัพ แล้วก็ เวียนไปทางทิศอุดรนะครับไม้มงคลไม้ที่ เจ็ดเป็นไม้ไผ่สีสุกนะครับไม้ไผ่สีสุกก็เป็น ไม้ ที่ เป็นไม้มงคลทิศอุดรนะครับหมายถึงว่า มีความมั่งมีสีสุขนะครับฐานะร่ำรวยมั่งคั่งสุขกายสบายใจ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับไม้ไผ่สีสุก